ครับก็สวัสดีครับมีเพื่อนๆทักมานะครับอยากทำหมูปิ้งโบราณเป็นนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะครับ อันดับแรกเลยเรามาทำความรู้จักนะครับ วิธีการเลือกหมูนะครับ ใช้หมูสันนอกนะครับชิ้นโตๆประมาณนี้นะครับประมาณในภาพเลยนะครับ เนื้อหมูสันนอกนะครับชิ้นใหญ่หน่อยนะครับ ถ้าชิ้นเล็กเราจะหั่นยากนะครับเราจะกะระยะไอ้กะปริมาณยากนะครับผม ในส่วนของหมูโบราณเราจะมีมันหมูผสมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะทำ เราจะแจกวิธีการหั่นก่อนนะครับโดย ดูตามภาพเลยนะครับวิธีการหั่นก็คือ มีเทคนิคก็คือหั่น สวนทางกับเส้นนะครับลายเส้นของหมูนะครับอย่าหั่นตาม ลายเส้นหมูนะครับให้สวนทางกันนะครับเป็น จะช่วยให้หมูของเรามีความนุ่มนะครับผม อาจจะเป็นคลิปแรกนะครับของการทำหมูปิ้งโบราณนะฝากฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับใน YouTube นะครับ เดี๋ยวจะมีอีกหลาย อี พี ตามมานะครับผมก็คลิปนี้ก็ดูวิธีการหั่นไปก่อนนะครับผม นี่ครับหั่นประมาณนี้นะครับ แนะนำว่าให้เป็นหมูสันนอกนะครับนี่ครับลายเส้นนะครับจะเห็นลายเส้นของเนื้อหมูนะครับให้หั่น ขวางนะครับหั่นสวนกับลายเส้นนะครับ จะทำให้หมูของเรามีความนุ่มนะครับ แล้วก็ไม่เหนียวนะครับไม่เหนียวนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าถูกใจนะครับผมฝากกด กระดิ่งกดติดตามนะครับแล้วก็กด ถูกใจให้ด้วยนะครับผมแล้วก็จะทำคลิปดีๆนะครับต่อไปนะครับผม ขอบคุณนะครับผม นี่ครับจะประมาณนี้นะครับประมาณสองเซนครับสองเซนนิดๆนะครับ พยายามอย่าหั่นหนามากแล้วก็บางมากนะครับเพราะว่าเวลาถ้าหั่นบางเวลาเสียบไม้จะไม่สวยนะครับผม นี่ครับ ฝากด้วยนะครับฝากกด ติดตามนะครับกดถูกใจให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับ ช่องด้วยนะครับผมแล้วก็ จะมีคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับหมูปิ้งโบราณนะครับหมูปิ้งโบราณนี่ครับประมาณนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ